เอาไปเฮียนหลายโอ้ยงามอยู่เด้อค่ะ
งาม
ไปก่อนซะแล้วครับเจ้าไผ่เขียว
มันบ่แม่นน้อยๆเนาะ
ได้ขายนะครับ ให้กับ คุณแม่อะไรเนี่ยแม่ซื้อยังอ๋อ
แม่ปีดา
คุณแม่ปีดา อยู่บัวใหญ่ บัวใหญ่บัวเชษ ผมกับพี่น้องอยู่บัวใหญ่เด้ ซื้อโอกมันเห็ดอันรถหกล้อแล่นดินเนี่ยแหละอยู่หัน อยู่บัวใหญ่ถ้ามันเอารถไปส่งสิไปยามมันอยู่ เป็นหมู่กัน จบไปในราคาหกแสนห้า อันถ้าถ้าพูดตอนนี้ผมก็ไม่ได้ได้ดีใจเลยนะขายคันนี้ขายเอาทุนขึ้น เอาเงินไปใช้หนี้ครับเอาเงินไปใช้หนี้พี่สาวกับยายขี้เหนียว ไม่ได้ดีใจหรอกครับ เพราะว่าที่แรกรถคันนี้ตั้งใจว่า จะขายหกแสนห้าจะตั้งหกแสนห้าจะขายหกแสนสี่ แต่ทีนี้ผมไปซื้อผ้าใบ นี่แล้วก็ปลายท่อนี่ต้องไปใส่ให้พี่เขา ปลายท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ซื้อมาแล้วตั้งใจซื้อมาแล้วก็ต้องให้ครับนี่ สามพันบาทนั่นนี่ เป็นสินน้ำใจก็ต้องให้ไป แล้วก็ต้องเอารถไปเช็คไฟ อ่าเช็ค ไฟแล้วก็ไปเปลี่ยนยางเส้นหนึ่งที่มันแตก แล้วก็ อะไรอีกนะ เห็ดไฟเห็ด ยาง เห็ดยางอีกฮะที่ผมว่าหนึ่ง เออกระจกข้างซ้ายต้องไปซื้อรางกระจกข้างซ้ายมาเปลี่ยน นะครับผมไม่ขายรถแบบตามสภาพจริงๆนะแต่ แต่ว่าบอกว่าจะเอาไปเช็คให้ก็คือเช็คให้นะครับแต่แอร์พี่ไปทำเอง ถ้ามีแอร์ผมขาดทุนยับเลยรถคันนี้ครับพี่แอร์ ถ้าทำแอร์นี่ขาดทุนครับ ก็ถือว่าขายเอาเงินไปใช้หนี้แล้วกัน ขายรถเอามันนี่สองคันแล้วนะ หนึ่งเจ้าเดอะล็อกสองเจ้าไผ่เขียวนี่ ขายเอามันครับ เพราะว่าไม่ได้อะไรเลย ค่าน้ำมันก็ได้ค่าน้ำมันรถไผ่เขียวแต่ค่าน้ำมันรถตู้ไม่ได้ เพราะว่าเงินที่จะได้กำไรก็ไปใส่ผ้าใบหมดแล้วครับ ผ้าใบในจกนาซา นะครับ ไปอยู่ หาเงินหาทองคำคุณ ไปขนรถเกี่ยวกับเกี่ยวเงินเกี่ยวทองเข้าบ้าน รถเกี่ยวก็จะไปซื้อไหมล้านก็บาทเอ้ยบ่แม่นล้านดิ
สองล้าน
สองล้าน รถเกี่ยวอีหยังกับพี่
พ่อจะเลิก
พรเจริญ
พ่อ
พอจะลืม
พอเจริญอยู่ไสนี่อู้นี่
นนทบุรีปลาปลาไผ่โหลดไหม
ผมบ่ฮู้จักรถเกี่ยวอีหลีอยู่ไส
แม่สิมัดจำไว้ก่อนบ่คะหรือจั่งใด
อ่าให้มัดจำกับมัดจำตัวอยู่
อยู่อยู่อยู่นนท์เนี่ยนะแม่
โดย
เออมัดจำแม่เนาะจักบาท
นนทบุรี
แม่มาจำเจ้าบาทกันเว้ารถหาหมื่นติแสนหนึ่งก็มาจำหวยมาเงินแสน
แม่บอกออกมาเด้อเท่าใด
ให้ละให้ลูกหลานพ่อได้ซุ่มเย็นเอาไปใส่นั่นไว้
เบิด เฮ็ดหยัง มื้อใดล่ะ
มั่นใจได้ครับซื้อรถกับผมครับเพราะว่า
มื้อใดล่ะ
ฮะ
มื้อใดเอาไปส่ง
กาไปเฮ็ด
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วไปไปส่ง
เรียบร้อยไปส่งสะดวกโลด
เออ แม่เราบ่ใจฮ้อนดอก
แม่เลาบ่ฟ้าวแม่นบ่
บ่ฟ้าวดอกเพราะว่าส่วนสิไปซื้อรถเกี่ยวอีก
จ้า
นี่ครับ มัดจำห้าหมื่นบาท เหลือหกแสนถ้วน ได้ละ
อืม
เอารถไปส่งก็จั่งไปเอารถเขา
พยาน
อยากได้ว่าบัดนี้
อ่ะแม่ซิน
อืม
ไปคำคำคุ้นคุ้นบักไผ่เขียวเอ้ยไปอยู่โคราชเด้อบัดนี้รออยู่พุ่นละ
สองหม้องติ
หม้องนี้กับหม้องทางล่างค่ะแม่
เดี๋ยว สองสองอัน
เอ๊ะสมัยก่อนเนี่ยคนซื้อรถเกี่ยวเทรลเลอร์รถเกี่ยวไม่จำเป็นซีเรียสต้องว่าเพลาเดียวสองเพลาเนี่ยเนาะ ผมได้ยินแต่ว่าซื้อแต่เพลาเดียวกันสมัยก่อน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
หือ บ่แม่นนี่เด้อ
ใต้ว่าอันนั้นเพิ่นเขียนแล้วใต้กัน
ได้ก็ได้
บ่เป็นหยังค่ะแม่บ่เป็นหยัง
เขียนไปรถ
เขียนไปรถ
มันเป็นมัดจำมาซื้อ
นี่หาแล้วก็เออเขียน
มัดจำมาซื้อบ่เป็นหยังดอก
อืมมันสิได้งามๆ
เออ อ่า
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม
แม่เขามีเบอร์โทรบ่หาเที่ยหนูโทรไปนั่น
เออเขียนไว้น้ำแน่
ก็ไปบอก
อันศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์
ระบุไว้ด้วยว่าต้องเอารถไปเช็คให้เรียบร้อย เอาไปส่ง ส่งค่าน้ำมันลูกหลาเด้อไปฮอดบ้านน่ะ เอารถไปส่งก็ได้ ไม่แม่นให้เอาไปส่งในสายปล่อยลอยแพบ่ได้ได้ไหม
ก็ได้หลายปานนั้นตัวได้ได้ตั้งว่าหกแสนพู้นเนาะ
เย้ย ยกมือถ่วมหัวรถรถคันนี้ รถคันนี้นี่บอกตรงเลยว่า
ก็ได้ล่ะ ก็สิ ก็สิขี่ไปเอาเงินตั่วเนาะจั่งค่อยสิได้เงิน <laughs>
ไม่มีรายจ่ายรายได้อะไรเลยกันชนอันบางคนหลังก็เป็นบางคนรถน้ำมัน ถ้าไปซื้อก็บ่แม่นหน่อยบาทเด้บางคนคูนั่นบางคนหลังแต่นี่บ่ไล่ใส่ ขนาดที่ผมไม่ไล่บางคนใส่นั่น หมดเยอะอยู่ด้วยนี่ ต้องยางอีกเส้นหนึ่งอีก ยางอีกหนึ่งเส้นเพราะว่าวันนั้นเต้ขับไปยางระเบิดครับ ขนรถไถไปวันนั้น นั่นเรามาพอดีนั่น ผู้ที่ซื้ออีกผู้หนึ่ง
ไปแล้วไปแล้ว
มาอีกแล้ว
ไปเด้อค่ะ
พอดีได้ก่อน
เอาไปเบิ่งก่อนเด้อ้
โอ ย บทจะมาซื้อก็มาซื้อพร้อมกัน
เดี๋ยวซื้อรถคันเขียวไปนำแน่นี่
แต่ผมก็ไม่ได้ผมไม่ได้นัดพี่เขาก่อนนะผมนัด แม่ก่อน นะครับพี่แกเพิ่งโทรมาเมื่อเช้าว่าจะมาดูรถไผ่เขียว
เพิ่นยังนั่นติ
เออนั่นแหละเพิ่นมาจากว่าปีเพิ่นไปเบิ่งอยู่ชุมพลมามั้ง
ที่ว่าโทรมาว่านั่นไปเบิ่งมาแล้ว
เออ ก็ดี นอนอยู่กับเสดือดเด้อเด่น
ขอเข้าห้องน้ำในอยู่ทางใด
ครับนี่นี่นี่แม่นี่
นี่ค่ะแม่ มาสิหกแน่จะ
มาครับมา
มาแต่กาฬสินธุ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ เพิ่นเอาเหรอ ว่าท่านดอก ทั้งหูแต่ว่ามีผู้สิมาเบิ่งต่อเพิ่นนึงถ้าหันเขาหันเขา ได้เหรอไหม ไปเบิ่งอยู่อู่ใดมา
แอบรอเบิ่งอยู่ปู สร้างสร้างเหมือนครับ
ครับผม ได้บ่ล่ะได้รถงามบ่
หรือว่ามีขั้นแบบว่าอะไร
เจ้าบ่เห็นบ่ไปสิบอกเนี่ย ข้าวไปเด้อ
เออ
ให้แม่แล้วเหี่ยว
เออให้บอกให้บอกกับพ่อแม่เจ้าบ่าวกันจะมึงไป มีเรื่องให้บอกกันเน่าแหละ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรถ <laughs> มันเอาเหรอเสียดายมากกับมาพร้อมกันให้ ขายเพิ่นไปหกแสนหาทำได้ทุนขึ้นไอ้เอ้ย เอารถมาใส่ผ้าใบนี่ถอยเสียเสียให้เพิ่น เพราะว่าบอกว่าสิใส่ให้ก็ใส่ให้อีหลีเด้ทางคนขายเลยเบิ่งจังไดให้จังซั่นดิ อันนี้
ครับไปแบบ
ขายแล้ว
คันหนึ่งเดี๋ยวเพิ่นบอก
พอ ไป
คันที่เขาบอก
เฮ้ยได้หาให้ดอกงามๆ มีอยู่ ไปเบิ่งไปเบิ่งไว้คันหนึ่งนั่นอยู่นั่น นั่น แต่ว่ามันบ่งามสำคัญนี่เป็นล็อกกี้เป็นล็อกกี้ เดี๋ยวเสียวรูปให้เบิ่งอันทักไลน์มาเด้อทักมาไป เออเดี๋ยวเสียวให้เบิ่งดอกรูปมันน่ะล็อกกี้บ่งามสำคัญนี่ดอกราคาก็สูสีกัน แต่ว่าล็อกกี้คันนี้สองพันกว่า
คันเดิน
ล็อกกี้ ได้ย่างเสียย่างแหละ ก็ <coughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ เจ้าไผ่เขียวแต่อีกลูกค้าคนหนึ่งมาไม่ทัน มาคาดกันแค่ชั่วโมงเดียว
แต่พวกผมก็ไปเอาอยู่
นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่แกดูการกล้วยสองดูหางมัน
รู้ว่าพวกผลิตนะ
ให้ดูหางก่อนว่าผ่านไหม ถ้าดูหางผ่านแล้วจะพาไปดูตัวนี่มัน พาไปดูตัวตัวแม่มัน เบิ้งหางก่อนพอเป็นตาได้ว่าขันได้ผมสิพาไปเบิ้งตัวแม่มัน แต่นี่ผมจะถอดออกได้หมดเลย ถอดออกให้ ต้องทันละครับ เอาเป็นว่า ก็ยังไม่จบครับเพราะว่ารถมัน มันยังไม่เสร็จอ่ะทุกคน มันยังไม่เสร็จก็มันก็อยู่ตามสภาพมันครับมันยังไม่เสร็จ แล้วทีนี้ผมก็ผมก็ ตั้งไม่สูงนะหัวคัสซีทำเสร็จเขียนแบบอะไรหมดผมก็สามสิบสี่ แต่ถ้าทำใส่กระบงกระบะเรียบร้อยก็สี่สิบกว่าๆไปปลายๆนะครับสี่สิบไปปลายเพราะว่ามันต้องแต่งกระบะตัวนั้นด้วยครับใส่บันดงบันไดอีก สี่สิบไม่ถึงห้าสิบครับรถคันนี้ ประมาณสี่สิบ ตั้งไว้ห้าสิบเอา นี่เพราะว่าอุปกรณ์แต่งมันก็เยอะแยะหมวก หมื่นเจ็ดขากระจกหมื่นสี่ ถังน้ำมันหมื่นเจ็ด ล้อชุบอีก โอ้เยอะ เสียดายของแต่ง เดี๋ยวผมจะหารถสำเร็จให้เขาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะหาให้เขาอีกที ที่มันเสร็จแล้วอ่ะมือสอง เดี๋ยววิ่งหาแป๊บเดียวไม่ยากหรอกถ้าเขา เงินพร้อมผมก็พร้อมเหมือนกัน กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ โอเคครับคลิปนี้ก็ ดีใจมากๆครับที่ ได้ขายรถวันนี้ ต่อจากนี้ไปก็จะทำให้ดีที่สุดครับหารถสวยๆมาให้ลูกค้า ผมบอกตรงๆเลยนะผมเป็นคนที่ พูดคำไหน ก็คือไม่คือไม่เหลือก็คือไม่เหลือจริงๆนะผมขายรถนี่อยู่ทุนนี่สองคันละ หนึ่งเดอะล็อกสองไผ่เขียว ขายเพราะว่าต้องเอาเงินไปคืนให้น้ายายขี้เหนียวอ่ะกับพี่สาว ตอนนี้ผมพูดตรงว่าผมยืมเงินพี่สาวกับน้า พี่สาวแสนห้าน้าแสนหนึ่ง เพราะว่ารถผมที่เอาไปทำที่บุรีรัมย์สองคันยังไม่ได้ขายเลย คันหนึ่งจะเข้าสี่ห้าเดือนแล้วนะครับก็เลย เงินก็เลยไปอยู่ตรงนั้นครับ ก็เลยต้องจำใจต้องขายเอาเงินไปประทังชีวิตก่อน ผมเอารถมาทำหลายคันนะครับ เงินมันเอาง่ายๆคือเงินมาตกอยู่กับคันนี้เยอะเกิน นะครับ หกแสนห้าเนี่ยเงินมาอยู่ตรงนี้เยอะเกินก็เลยเอาไปหมุนอย่างอื่นดีกว่า เอาไปอดหนี้เอาไปนั่นก็เหลือไว้เอาไปซื้อรถหกล้อหัวลากมาทำใหม่ หัวลากแค่ซีมาทำอีกคันหนึ่งพอดี ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ แต่ก็ดีครับพี่สาวกับยายขี้เหนียวก็ดีดีช่วยหลานดีช่วยน้องดีพี่สาวก็เนาะช่วยดี ขอความช่วยเหลือแป๊บเดียวก็หยิบยื่นน้ำจิตน้ำใจให้กัน นะครับรักใคร่สามัคคีกัน ขอบคุณนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยที่ให้กำลังใจ ส่วนใครที่ไม่ชอบก็ ดูเฉยๆก็ได้ครับไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ถ้าไม่ชอบหรือไม่ดูก็กดผ่าน นะครับแค่เข้ามาแวะ นิดนึงก็ดีใจแล้วล่ะครับ คนเราสไตล์การทำช่อง มันไม่เหมือนกัน นิสัยแต่ละคนไม่เหมือนกัน นิสัยคนเป็นแบบไหนการทำช่องมันก็ออกมาเป็นแบบนั้นแหละ ผมเป็นคนที่ ชอบพูดสนุกเป็นคนแบบพูดแล้วก็ชอบทำให้หัวเราะ จะให้ผมเป็นคนมาดนิ่งพูดน้อยต่อยหนักมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเขาเรียกว่าคนละสไตล์ นะครับคนที่พูดน้อยต่อยหนักจะให้มาเป็นคนพูดหัวเราะ พูดตลงตลกพูด ขำขันก็ไม่ได้เขาไม่ใช่สไตล์นี้นะครับ เนาะชอบคนไหนก็ดูคนนั้นครับขอบคุณครับ คุณทุกท่านเลยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็ กดแชร์ให้ด้วยครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆ แล้วก็ได้มีสาระความรู้บ้าง การดูรถ เดี๋ยวจะบอกให้ มีความรู้ขึ้นมา ผมก็เอามาบอกทุกคน แต่คนที่รู้แล้วก็เก็บไว้ในใจ บอกเฉพาะคนไม่รู้ เพราะว่าบางคนรู้เยอะ แต่ว่าไม่มีวิธีที่จะเอามาบอกเพื่อนๆ ผมก็อาศัยไปถามคนพวกนั้นแหละ แล้วก็เอามาบอกเพื่อนๆนะครับ แต่บางคนก็บอกเอ้ย บอกปานเจ้าของหูแต่นอ เอาก็ยังว่าไปถามเขามาเหมือนกัน ไปถามเขามาเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับผม